สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดและ บริษัทกันตนา เต็มใจเสนอ คดีเด็ด ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม
Kimberly Clark, whose handy Kleenex paper products help you every day in so many ways. Mobil, the high megatane rated gasoline, engineered to meet your motor's needs. Chesterfield King, tobacco's too mild to filter, pleasure too good to miss. The wonderful taste of Chesterfield King.
ทีนี้มาดูความวุ่นวายของสองป้าจอมวุ่น
คุณตำรวจคนนี้มาด้อมๆมองๆจับการพนันในบ้านหลังนี้ครับ แต่ป้าสองคนนี้แกขายของอยู่ข้างๆ เห็นคุณตำรวจเข้า แกนึกทันทีครับว่าต้องเป็นโจรหรือขโมยมาด้อมๆมองๆหาทางขโมยของแน่นอน
ไอ้คนนี้นี่
ทำไมอ่ะ ไม่เห็นเป็นไรก็คนธรรมดา
ไอ้ว่าเนี่ยต้องเป็นขโมยแน่ๆเลย หน้าตาโรคจิตอย่างเงี้ย มันต้องเข้าไปขโมยของเขา
นั่นครับ ป้าแกเชื่อสุดๆว่าเป็นขโมยแน่นอน
แล้วอาจจะข่มขืนเจ้าของบ้านด้วยนะ
เอาเอาเข้าไปคิดไปได้
พูดเกินไป
อืมไม่เกินไปหรอกเขาลงข่าวก็ดอกโครงโครงแกไม่เคยอ่านหรือไง ข่าวมีทุกวี่ทุกวันเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมดูสิดูสิ
อุ้ยนี่เขาอาจจะเป็น
ทางคุณตำรวจไม่อยากให้วงพนันรู้ตัวก็เลยแอบปีนรั้วเข้าบ้าน อ้าว อย่างนี้ก็เข้าทางป้าสีแกพอดีครับ ปีนแบบนี้โจรชัวร์
แกเห็นไหมแกเชื่อใช่ไหมทีเนี้ย มันปีนแล้วทำยังไงดีล่ะทำยังไงดี
เออ เออเออใช่ว่ะเฮ้ยจริงตัวเองว่ะเฮ้ยเออนี่ทำยังไงกันดีล่ะเนี่ย
ทำไง แจ้งตำรวจสิ
เฮ้ย
แจ้งตำรวจแจ้งตำรวจ
ไม่เอาฉันแจ้งไม่เป็น
หนึ่งเก้าหนึ่งไง แกน่ะกดโทรศัพท์เลย
คือคือฉัน ฉันกดไม่เป็นนี่แกกดเป็นแกกดเองนี่
เออหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเออนี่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 กดเลยกดหนึ่งเก้าหนึ่ง
เฮ้ย
เอาละสิครับ เรื่องราวใหญ่โตไปกันใหญ่แล้ว แกโทรแจ้ง 191 จริง ๆ ด้วย
โจรเข้าข้างบ้าน
คุณตำรวจมีมีมีโจรเข้าข้างบ้านค่ะ
แป๊บเดียวตำรวจก็มาเร็วมากครับ ก็พอดีกับที่ตำรวจคนแรกจับนักพนันออกมา ก็กลายเป็นตำรวจจับตำรวจไปละครับทีนี้
ไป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 อะไรครับเนี่ยไปไปไปแล้วแล้วพี่จับผมทำไมเล่าผมผมผมผิดอะไรเนี่ย มีคนมาโทรแจ้งบอกว่าคุณเนี่ยขโมยของบ้านเขาเนี่ย ใครเป็นคนแจ้งเมื่อกี้
ฉันฉันฉันค่ะฉัน ฉันค่ะคุณตำรวจฉันเป็นคนแจ้งค่ะ
ผมเป็นตำรวจนะครับ มาจับนักพนันไม่ได้หัวขโมย
โอ้โหคุณตำรวจอย่าไปเชื่อค่ะ หน้าอย่างเงี้ยเหรอคะเป็นตำรวจ โจรค่ะ โจรปีนบ้านเขา
ใช่ใช่ฉันเดี๋ยวปีนบ้านเหมือนกันนะ
โจรใช่ไหม
เลยค่ะ
ดูบัตรเลยเอานี่คุณดูบัตรเลย
ยังมั่นใจครับ แต่ป้าแกมาหายมั่นใจก็ตอนนี้ล่ะครับ
ตำรวจป้าตำรวจป้ารู้ไหมเนี่ยขัดขวางการทำงานของเจ้าพนักงานนะเนี่ย
เออ
ใครเป็นคนแจ้งเมื่อกี้
เขาค่ะ เขาค่ะก็แกเป็นคนโทรอะแกมาเขาเป็นคนโทร แกเป็นคนโทรคุณตำรวจจำเสียงได้ไหม เสียงมันนะคะ มันเป็นคนโทรไม่เป็น มันบังคับฉัน มันจับมือโทรน่ะเออแต่ว่าคนที่กดโทรน่ะแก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 
คบกันมาจนแก่ จะมาเลิกคบก็วันนี้แหละครับ
โทรบอกว่าใช่ฉันไม่ได้เป็นคนโทรนะ คุณตำรวจจำเสียงได้ไหมเสียงเขาหรือเสียงฉัน เสียงเขานะไม่ใช่เสียงฉันนะ
เสียงใครก็เถอะครับ อย่าเถียงกันเลย เลิกคบกันไปเลยดีกว่า ตำรวจเขาจะได้ไม่เดือดร้อน
ป้าเนี่ยบ้าแน่ ระวังเถอะ เดี๋ยวก็มาแจ้งความที่สอนอซะหรอก
ใครมีเรื่องดี ใครมีเรื่องเด็ด ส่งมาให้เราดูที่รายการ kadeedet ตู้ปนสองปนฝบึ้งทองหลางกรุงเทพ10242